สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าเนาะ
จ้า สบายดีพี่น้อง
อยู่บ้านมื้อนี้
พ่อโกกับบ่าวลิวขึ้นไปฮ้านกกขามให้ โอ้ย
พี่มาพี่แม่ ให้เขาเจ้ามาฮ้านกกขามให้ เพราะว่าเขาเจ้าอันสิเอาไปลงเตา แล้วก็ให้ลาวฮ้านออกให้เบิดเลย มันหกเนาะพี่น้อง มีแต่กกไม้ เฮาปักออกมันก็กว้างได้เดิ่นบัดนี้ พอยามนั้นกกแมงบ้งกาบหลายพี่น้อง เอ้อ ให้เขาเจ้ามาตัดให้ พอดีเขาเจ้าก็เอาไปลงเตาเลย ให้เขาเจ้าฮ้อนให้เนาะ กกม่วง สาวลอยก็ว่าอยากตัดอยู่ อีแม่เพิ่นให้จ่งไว้ จักสิจ่งไว้หยังเนาะพี่น้อง สาวลอยว่าอยากบักออกแล้วปลูกกกใหม่ทดแทน เพราะกกม่วงมันเฒ่า มันบ่ค่อยมีฮ่มเด้ ยามนั้นก็มีแต่เพลี้ยในยามแล้งนะ จะขึ้นบักค่ะ ฮ้อนหามันลง แต่ไม้ขามมันเป็นไม้เนื้อแก่นเด้ เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเคียงก็มีแต่ไม้ขามนี่แหละ
เฮ็ดเคียงคักเลย คันดูมันตัดเคียง ตั้งเอาไว้ขาย โอ้ย
<laughs>
จอมันอึดบ่คนซื้อเว้า
บ่มีดอกแม่เอ้ย ผู้ใดเขาก็ตัดเองบ้านเฮานะ แม่นแล้วคันเฮ็ดงามคืออันเฮาซื้อเขานะ
ให้เฮ็ดงามคือเขา เฮาซื้อเขานะค่ะ คนซื้อแบบ ยังแต่งบ่ อย่าท้วงมันเด้อ เว้าว่าอันนั้นอันนี้นะ อย่าท้วงมันเด้อ
เขาบ่ได้รับผิดชอบไปนะแม่ แม่
เขาบ่ให้ท้วงใด
เอ้า
เอา
ออกโลด เฮาเองยังให้บักฝุ่นกกอันนี้นะ เราไปอยากจ่งไว้ เออ ตอนโลด ตอนปลายมันนั่นพ่อปู่ มันกกบักใหญ่นี่พี่น้องเนี่ย เวลาเฮาซี่ไปมัน หากมันซี่ไปมันก็แตกไปอันเนี้ย
เห็นมันก็เฉยๆอยู่ เห็นมันก็
ลมลมเด้มื้อนี้
เพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอก นานๆเว้าไปเลยได้อนะ เขาบอกบ่ให้เว้าบ่ให้เว้า
ตัดกกขามออกมันหกเนาะ เขาเจ้าก็บ่มีพื้นลงเตาเด้เขาเจ้าก็ได้พื้นลงเตา เฮาก็มีแต่เป็นน้ำใจให้เขาเจ้าเล็กน้อยให้เขาเจ้าสอนให้เฮามันดีหั้นนะเนาะ สอนให้ละเอียดนะ เก็บง่าเก็บหยังมัน ง่ายและกบนะ เฮานะเบ็ดก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ บ่ได้ไปใส่เนาะ บ่ได้ไปใส่เบ็ด เออ
นะเห็นเขาใส่ลายคน
ใส่ก็บ่ได้ขายเนาะพี่น้องให้มันใส่ก็ใส่กินนี่ล่ะ ปีนี้กบหลายปีแล้วนี่บ่ได้มีกบมีเขียดเลย
ของเว้าผู้เว้าน่ะก็ได้ เขาบอกว่าบ่ให้เว้าบ่ให้เว้า
เอ้ยเอาคำปอนขึ้นมาเลยนะ
ฟังตาย
ไผตายอีกเลย
ตื่นแล้ว
แต่เงินนะ
เงินตัวทองนั่นแหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เว้าหลายหังกะเสียประกันภัยเมื่อวานนี่ ตายอีกแล้ว
บ้านเฮาน่ะมัน
เสียชีวิต
ได้ตายผู้หนึ่งก็อยากตายเลย
120พุ่นเด้ครอบครัวเฮา
100
101บ่เออหาคนเนาะ
สี่หาหำ
เงินบาทนะ20 บาทเนาะ เงินกีบ10,000
แต่ละร้อยขนาดนั้น
เท่าไรก็จ่ายแต่เงินบาทแหละเฮาน่ะบ้านเฮามีแต่เงินบาทไผมีเงินกีบก็จ่ายเงินกีบ
ไม่กีบเธอสิพัน
บ่ ป่ายกกม่วงค่ะเสียแล้วตอนลงพี่น้อง สาดใจสลอยอยากเอาออกเบิดเลยแหละ ก็กว้างเอาปลูกกกม่วงอันอื่น ใส่ โอ้ยเราบากจังบ่แล้วแม่สิแก้จังใด
มีแต่เนื้อมาเนี่ยมา
ห้องแน่มากโอเค
ปลากระป๋องกับนม
สวัสดี
สบายดี
สิพาข่อยสิพาจะไปลุยป่าได้มื้อนี้
สบายปะ
เงินเฮ็ดอิหยังอะนะเงิน ฮะ
นี่นะตัวนี้
พูด
เอาลงพื้นนะแม่ ตั้งตึง
เข้าเจ้าขึ้นเก่งเนาะเฮาก็ ให้เข้าเจ้าขึ้น คันขึ้นกงไม้บ่เก่งนี่ก็โอ้ยพี่น้องลำบากเลย กกม่วงนะงามพ่อย
มึงไปแล้วบ่
เจ้าฮ้อนงามมันก็ซ้ำจะตัดออกเบิดแล้วแม่เอ้ยกกม่วงน่ะ เพราะว่า งามมันก็บ่ค่อยหลาย มันเฒ่าแล้วกกม่วงตั้งแต่สลอยบ่ทันได้เกิด เฮ็ดสมาปีออกพี่น้องสลอยสิไปหาเฮ็ดอีกแล้วเดี๋ยวนี้ เฮ็ดนั่นแหละนะมอง ออกอีกแล้ว เฮ็ดนั่นแหละนะมองเอ้า เฮ็ดสมาปีเฮ็ดรวมอะนะพี่น้องบ้านเราเอิ้นเฮ็ดสมาปี ว่าสิไปหาเฮ็ดอยู่ แม่จะสิออกหน้าอยู่บ่มื้อนี้ เอาสิไปหาเฮ็ดอีกแล้วได้
เออปล่อยกระไปเลย
<laughs> ถ้าบ่ออยทั่วป่าอีกก่อน
ไปหาแกงน้ำใหม่กินนี่หน้า เย็นเทิงเย็นว่องว่องนอน
มันหกเนาะ เมื่อยกวดแต่ใบมันพี่น้องเอ้ยใบม่วงนะหล่นอยู่คุยาม กวดซำใดก็บ่หลอน มันก็แปนได้เฮาออกกันเนาะแต่ว่า ก็คามนี่ก็สิออกจนเบิดพู้นเด้ แม่ใส่ตึงมาก็งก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 อยู่นี่ เพื่อเราสิได้หาเราก็ได้ จัดของยังไม่เสร็จเลย แสงฉันมีข่าวฉันมาบอกเธอ เห็ดออกอีกแล้ว ให้จะมาปี
พอไปอยู่มันหาง่าย
<laughs> เนาะอันได้เก็บเรื่อยๆนะแม่ขอสิไปเดี๋ยวนี้นะ
มื้อใดมื้อนี้
เอ้า <laughs>
ไปก่อนเจ้ามื้ออื่นคันได้เนาะ
ก็สิไปสำรวจเบิ่งก่อนเขาบอกว่ามันก็ดอกกำลังดอกงาม
กำลังออก
เขาแล้วมันออกเข้าไปว่าเขาบ่มีจักดอกแสง
ยังน้อยอยู่จัก
ว่าสิบ่เห็นจักดอก
ก็บ่ได้ตั้งใจหามันเนาะ
โอ้เขาไปเลาะเหาะป่าบ่ได้เฮ็ดจักดอก ข่อยก็ยังงงอยู่
เดี๋ยวไปก่อน รอฟังข่าว
น้ำคันบ่ออกแล้วข่อยปิดแท่งเด้อ ยามข่อยล้างรถข่อยปิดลงเด้อ มีแท่งแล้วสบายพี่น้องเอ้ย ล้างหยังก็ได้ ตะกี้นะเฮาใส่ได้ละได้มันตัดเนาะ เวลาเปิดก๊อกน้ำล้างถ้วยนะ ซักเครื่องก็ต้องได้รีสองทางแต่ก่อน ว่าแต่แดดละขี้ฝุ่นไงกุ้มกุ้มอยู่ งูก็หลายพี่น้องเอ้ย มื้อเขาเจ้าขี่รถกายค่ะเมื่อวานนี่เนาะ งูเห่ามันสิลอยตัดมาข้างในนี่แหละพี่น้อง ในหน้าบ้านตัวบักใหญ่หนึ่งป่าในหลังหัวเฮือนนี่นั่นจนบ่เห็นอิหยังเลย
มันมีโพนเนี่ยนะคะในตรงค่ะ
อ่ะ คุยจิเหล่าลายเขายังบ่ให้อีแม่เขาไปอัน
ไม่ปิ่งได้เราเขา
ก้นได้ เกิบบ่ได้ใส่ได้ปิ้งนะ ขออนุญาตงู
เกี่ยวว่าสุดยอดหก
เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องป่าทางหลังบ้านนะมันหกซำใดเนาะ เบิ่งแน่น่ะ อันนี้เฮาตัดตอนยามแดงนะกับอีแม่นะ เฮาตัดออกทั้งขอกนี่ ผู้ เห็นได้มันมีโพนสองโพนพูนนะหันนะ เอาไปนะฮะ สารพัดงูเลยพี่น้องมีทุกงู มันมากป่านั่นหกชุ่มนั่นนี่แหละอันงูนะ กกพร้าวนี่ก็เป็นโดกอยู่เด้
ไอ้ข้าเจ้าแรดแรดแล้วใส่กบข้าวต่อย
โอ้ยอำมาลาขึ้นอำมาลาเราก็ขึ้นได้ มันก็แปะเนาออกแล้วกว้างเลยเนาะ
บอแบบยามแรกนะ ใบมะขามหล่นมือมองปัด
หมูปาดบหลอนจากเถื่อ
ปลูกต้นมะขามไก่เฮือนมันปลิวมา
หลายคนน่ะ ย่านบ่มีมะขามกินบ่ต้องห่วงดอกเขาไปเอา อยู่ไสก็ได้มาใส่ตู้เย็นไว้กิน อันนี้นะหากมันไปทั่วทีบเลย
มามันก็บ่ค่อยเป็นปานใดดอก
มันเป็นหมากกระดันอันนี้นะหมากมันบ่ค่อยงาม
ตอนแรกละใบมันหล่นกองมาแถวนี้ปวดหัวไว้
มะขามกกนั้นมันเป็นหมากแบบกระดัน หมากสั้นๆ ส้มก็บ่ค่อยส้มปานใด แต่กี้มันเป็นมะขามหวาน
อันนี้ วันนี้กลายเป็นมะขามส้ม
แต่มันเป็นหมากสั้นๆแบบกระดันนะเฮ้ย
มันเฒ่าแล้ว
มันเป็นกระดันแห้งๆมะขามมันกกนี่นะ
มันเฒ่าแล้ว
มันหลายปีแล้ว
ขามหวานแนวนี้แหละคันหลายปีไปแล้วมันก็สิเป็น
แต่ก่อนมันสิเป็นป่ากกงิ้วอันเนี้ยกับกกมะม่วง ในเดินเฮือนข่อยนี่อ้อย เพราะว่า เดินในหัวเฮือนน่ะเป็นเดินเฮือนของป้าพี่น้อง นะ บ่สลอยถ่ายไปนะ แต่เราขายเดี๋ยวนี้เราขายขึ้นไปอยู่เวียงแล้วก็ปั่นดินให้สลอยปั๊มปลูกเฮือนนี่นะ พอดินเรากว้างแล้วปั่นให้น้องอยู่ได้อ้อยเนี่ย
อืม
อีพ่อบ่มีดินเด้ บ่มีดินปลูกเฮือนมีแต่ดินนาเด้พ่อสลอยนะพี่น้อง เอื้อยกกละหั้นแหละ ป้าอ้อยเราอยู่เวียงพู้ปั่นดินให้น้องปลูกเฮือนอยู่ ตะกี้มีแต่กกม่วงกกงิ้วแต่เขาก้นออกสิเว้าบ่เนี่ย จะได้เดินซำนี้นะ
ว่าแต่ข้อยแปลกอย่างหนึ่ง เนี่ยคนบ้านเรานะ ทุกเรือนต้องมาเฮ็ดชิดกันกับดินเจ้าของคือบ่เฮ็ดกลางเรือน กลางดิน
เอาเธอเอาจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้ซะ
เอ้ามันก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้คือกัน
บ่ได้
เพราะ
เจ้าปลูกเปลืองเนื้อที่เจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้เข้าใจอยู่คันสิปลูกเฮือนอีกหลังหนึ่งก็ปลูกบ่ได้อันนี้ปลูกได้เด้เนี่ย ความคิดของเจ้ามันบ่แม่นแบบนั้นอ้อย เธอจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ไว้จัดงานเดี๋ยวเอาสมมุติว่ามีงานมีเดินเฮามีเดินข้างเฮือนหน้าบ้านน่ะมันดี
บ่แม่น ยับมาอีกหน่อยหนึ่งบ่ได้ยับมาเบิด ถ้าอยากเกาะเกาะออกสองทางก็ได้นะ
ก็ออกไปอีหยังพอดีกระเทินพวกเดินหันบ่ได้กว้างปานนั้น เว้าแนวเป็นไปได้นะเฮ้ย
เด้อคู่นะ คู่นะคู่นะว่าออกในเด้อ
คุไส
คู่มันไม่ได้เปลี่ยนไม่เด้อยังแตกนะ
บ่มีคุนะคือว่า
เออ ถังแตกบ่แตกก็ไว้ใช้ผลประโยชน์ใส่ห้ำใส่ห้ำได้แล้ว
เอาไว้แต่ยัง
ใส่ห้ามได้
เออใส่ห้ำได้ตัวหมู
ไว้ปลูกต้นไม้อิหยังก็ได้
เอาสิตอนออกเบิดเลยบ่แม่กงม่วงนี่แม่ มันสิเป็นหมากอยู่บ่ปีนี้
เออบ่เป็นละ
มันเฒ่าแล้ว แม่เอ้ยคันปานน่ะก็ตัดออกซะ
ไหนน้ำม่วงนี่เออ แห้งกลางมัน เออ
มันสิตายเฮายังวะ
แค่บ่มีห่ม
โอ้ย ไผบ่ได้ไปอยู่ดอกยามน่ะ
มันแตกแต่มันเป็นพุ่มปุ๊อยู่เลย
เนาะ ใบม่วงโป่งไวสิตาย พี่น้องจ้า เดี๋ยวมานี่สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ บักออกก็โล่งแฮงเด้นี่เนาะ เฮาสิไปหาเห็ดแล้วเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า อยู่ป่าเห็ดเนาะ ไปแล้ว สบายดีพี่น้อง
สบายดี
อยู่นี่เด้อแม่
ฝากอีแม่อีกมื้อหนึ่ง